สวัสดีค่ะ พบกับแม่จินฮี by Korea เช่นเคยค่ะ วันนี้แม่จินฮีจะมานำเสนอเมนูง่ายๆค่ะ ข้าวห่อสาหร่าย เป็นอาหารที่พกพาไปได้ง่าย แล้วก็สะดวกนะคะ เวลาไปปิกนิกก็ทำข้าวห่อสาหร่ายไปทานกันค่ะ เด็กๆก็ชอบทานค่ะ เวลามีกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนก็ทำข้าวห่อสาหร่ายให้เด็กๆไปทานกันนะคะ หรือว่าจะทำขายเพื่อสร้างรายได้ก็ดีค่ะ ค่ะสำหรับข้าวห่อสาหร่ายวันนี้ก็มีส่วนประกอบอยู่ ห้าหก อย่างด้วยกันนะคะ มีแฮม ไข่ทอด ปูอัด หัวไชเท้า ดองหวาน แล้วก็แครอทนะคะ ปวยเล้ง สาหร่ายทะเลนั้นก็จะมีอยู่สองหน้านะคะ หน้าที่ขรุขระกับหน้าที่เรียบค่ะ เราจะเอาหน้าที่ขรุขระไว้ด้านในนะคะ จากนั้นก็จะใส่ข้าวลงไป ทำเป็นแผ่นบางๆนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ส่วนประกอบทั้งหกอย่างที่เราเตรียมไว้แล้วค่ะ วางลงไป จากนั้นก็ ม้วนให้แน่นๆค่ะ เพื่อ เวลาเราตัดจะได้ไม่เละง่ายค่ะ หลังจากห่อเสร็จแล้วเราก็ใช้มีดหั่นเป็นคำๆนะคะ ไม่ต้องใหญ่มาก พอดีพอดีค่ะ สำหรับข้าวห่อสาหร่ายภาษาเกาหลีเรียกว่า 김밥ค่ะ เป็นอาหารจานเดียวที่คนเกาหลีนิยมทำไป ทานเวลามีกิจกรรมต่างๆ หรือว่าไปปิกนิกค่ะ สะดวกสบายในการห่อ หรือว่าจะทำจำหน่ายก็ดีนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะ ก่อนจากก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ